สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ วันนี้พ่อเนทกับ
นั่นดิพี่
ก็มีมายากลมาเล่นให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พ่อเนทก็จะมีมายากลเสกเหรียญนะเสกเหรียญทะลุแก้วครับทะลุแก้วกระดาษนะนี่นะแก้วแก้วไม่มีรูนะครับ
ไม่มีรูสักนิด
จะเสกเหรียญนะทะลุแก้วกระดาษนะครับ อย่างที่พ่อเนทเล่นไปตะกี้เลยนะ ก็จะ
เอาเหรียญใส่แก้ว
หย่อนลงนี้เอาใส่ลงในนี้อ่าโอเคโอมลุกกุยลุกกุย เป็นไงบ้างครับทะลุออกมาแล้วครับทุกคน เป็นไงบ้าง
มี มีใครอยากได้ไปเล่นกับพี่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
พี่ป้านา
<laughs> เอาใหม่
มีใครอยากได้ไปเล่นกับพี่นะป้านากับลูกกับหลานนะคะ
มีใครอยากได้ไปเล่นกับพี่ป้านาอากับลูกกับหลานบ้างครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพ่อเนทกับน้องดิฟฟี่เรามาเฉลยกันเลยแล้วกันเนาะ พ่อเนท
เฉลย
พ่อเนทก็จะมีแก้วหนึ่งใบครับ แก้วหนึ่งใบก็แก้วปกตินี่แหละ แก้วแล้วก็ตูดก็ยัง ติดอยู่ปกติแหละไม่มี
ปิดปกติเลยไม่มีอะไรเลย
ใช่ แต่เคล็ดลับเคล็ดเคล็ดลับเราเคล็ดลับเราเองก็คือเหรียญนี้เราก็หย่อนลงไปนี้ปกติเลยนะ
จังหวะนี้แหละ ด้านหลัง ปกติ
นี่เลย ปกติแบบนี้เลย
แต่เคล็ดลับ
เคล็ดลับคืออยู่ด้านหลังครับนี่ครับคือนิ้วเราจับอย่างนี้
ด้านหลังอยู่ทางนี้
เวลาเราหย่อนนะเวลาเราหย่อนนิ้วลงไปโป๊ะเราก็ปล่อยตัวนี้ปุ๊บ เป็นไงบ้างครับง่ายไหมครับทุกคน ถ้าใครชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดิฟฟี่ทุกๆคลิปด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย